สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมครับ นี่คืออำเภอ ด่านซ้ายครับ ถ่ายหลายรอบแล้วครับนี่ไปนครไทย ครับกำลังเข้าโตอำเภอด่านซ้ายครับ นี่คือพระธาตุศรีสองรักครับ เข้าไปในนี่ครับ เลี้ยวซ้ายหน้าแห้วครับเลี้ยวขวาเข้า ตัวจังหวัด เลยครับ เอาเลี้ยวขวาไป ส่งสินค้าครับ เลี้ยวซ้ายนี่ไปหน้าแห้วครับ เลี้ยวขวาเข้าตัวอำเภอครับผม สวัสดีช่วงบ่ายๆครับแดดฮ้อนมานี่ นี่คือตัวอำเภอด่านซ้าย เมืองแห่งผีตาโขนครับ ภูเรือสามสิบสาม บรรยากาศ ค่อนข้างดีครับ บรรยากาศ ริมเขา ธรรมชาติหลากหลาย มายามใดก็ยังคือเก่าครับ ตัวอำเภอบ่ใหญ่ปานใดครับ เขตถนนสีขาว ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัย ตัวอำเภอเพิ่นครับ บ้านเดิน ค่อนข้างแคบแน่จังน้อยครับถนนในตัวอำเภอ ประเพณีเพิ่นก็คือผีตาโขนครับประจำอำเภอเพิ่น แห่งเมืองเลย เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องครับ ช่วงบ่าย บ่าย สี่ห้าโมงแล้วครับช่วง แลงแล้วล่ะ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องผู้ ทำงานอยู่ต่างถิ่นครับขึ้นฮอดบ้าน บางช่วงก็เป็นฝน บางช่วงก็แดดครับ นี่ก็หลุดตัวอำเภอแล้วครับข้างหน้าก็เป็น เขตโรงพยาบาล ขอบารมีพระธาตุศรีสองรักปกป้องคุ้มครองครับ เก็บภาพบรรยากาศสั้นๆมาฝากพี่ฝากน้องครับผม เมืองด่านซ้าย คลิปนี้เอาไว้สักนี้ครับคลิปหน้าพบกันใหม่ ขอบคุณทุกท่านติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ